สวัสดีครับ ชื่อหนุ่มนะครับ เจ้าของร้าน Jinta Homemade Icecream ครับ จุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากเราทำงานประจำอยู่ครับ แล้วตอนนั้นพอแฟนกำลังจะท้องมีน้องคนแรกเนี่ยครับ ก็เลยอยากหารายได้เสริมอะไรเงี้ย ก็จับพลัดจับผลูมาทำธุรกิจเกี่ยวกับไอศกรีมครับ ก็ต้องยอมรับว่าของหวานกับของเย็นเนี่ยมันไม่ได้รักษาสุขภาพหรอก เพียงแต่เราอยากทำไอศกรีมที่เหมือนเราทำร้ายผู้ทานเนี่ยให้น้อยที่สุด มองย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่เราทำแรกๆเนี่ยโหมีทั้งสีผสมอาหาร มีทั้งกลิ่นสังเคราะห์ เราจะทำยังไงว่าเราลดละเลิกสิ่งเหล่านี้ได้ ข้อที่ต้องระวังคืออย่าคิดเยอะดีกว่าครับ หลายคนที่มีความคิดดีๆ ไอเดียดีๆเนี่ยแต่ว่าไม่สร้างมันออกมาสักทีนึงอ่ะมันก็จะหายไปกับการที่พอเราเจออุปสรรค เจอแรงกดดัน เจอคำพูดจากคนข้างนอกเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราก็ต้องล้มเลิกไอเดียที่เราตั้งใจไว้ทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเชื่อตัวเราเองว่าเราอ่ะไม่ได้โง่ขนาดนั้นอ่ะเราทำไปแล้วเดี๋ยวเราแก้ได้มันก็เป็นทักษะที่มันติดตัวกับตัวเราเองโดยที่มันเติบโตมาเรื่อยๆครับ